สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักการงานการเงินของคนในแต่ละวันนะจ๊ะ มากันที่วันที่สอง มากันที่วันอังคารค่ะ หนึ่งถึงสิบหกพฤษภาค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรมาดูกัน อังคารช่วงนี้มีความรู้สึกถึง หาความสุขใส่ตัวเองค่ะการหาความสุขใส่ตัวเอง อ่า เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ สองดาบ The High Priestess อารมณ์ไม่ค่อยดีนะจ๊ะ อารมณ์มีความขุ่นมัวทางอารมณ์ ไม่อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ค่อยได้ดังใจ สักเท่าไหร่ ครอบครัวค่ะ มีความสุขกับครอบครัวดีนะจ๊ะ โอ้อังคารจ๋าเจ้าชู้หรือเปล่าเรา <laughs> มีความเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ อ่ะ อังคาร ไพ่ของคุณใบแรกเลยเนี่ย ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ ไพ่ของเก้าเหรียญคือรักตัวเองเป็น เริ่มที่จะหาความสุขใส่ตัวเอง อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณทุกข์คุณจะเริ่ม เริ่มออกมาจากตรงนั้นค่ะ คือมีการเดินออกมาจากปัญหาต่างๆ อารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดนะคะ ในเดือนนี้ อารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดไม่ได้ดังใจกับอะไรก็ตามก็พยายามปรับตัวปรับอารมณ์อยู่เหมือนกันนะอังคารนะ เหมือนบางทีมันไม่ได้ดั่งใจเราเราก็เดินหนีออกมาซะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการหาความสุขใส่ตัวเอง ตระหนักถึงคุณค่าในตัวเอง อืม หรือว่าคุณอาจจะจัดการหมายถึงการจัดการทรัพย์สินก็ได้ อือฮึ หรือบางทีก็จ่ายเงินเพื่อเพื่อให้รางวัลกับตัวเอง บางคนซื้อของสวยงาม ซื้อเสื้อผ้า ซื้อของสำคัญเข้าบ้าน หรือมองถึงที่อยู่อาศัยการตกแต่งบ้านเรือนก็ได้เหมือนกัน ซื้อของเข้ามาเพื่อ built-in บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ มองถึงตัวคุณเองนะคะจะอยู่ในสภาวะจริงๆ ถ้าคนมีครอบครัวแล้วคุณมีความสุขกับลูกกับเต้าครอบครัวมีความสุขดี แต่ด้วยอารมณ์บางทีมาจากเรื่องของคนอื่นจากการทำงานที่เข้ากันไม่ค่อยได้หรือความขัดแย้งหรืองานที่มอบหมายให้คนอื่นทำไปมันไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ มีความหงุดหงิดเหมือนกันกับองค์กรกับการทำงานหรือว่าบางทีเราต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของของกรอบการทำงานในบริษัทหรือเป็นลูกจ้างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คุณพยายามหา บางทีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยเดินทางไปค้างแรม บางคนย้ายถิ่นฐาน มีคนเข้ามานะช่วงนี้อารมณ์ของคุณคือมีคนเข้ามาทำให้จิตใจหวั่นไหวนะจ๊ะ นะจ๊ะอารมณ์นี้ ความรู้สึกของคุณเนี่ยก็คืออยากจะอยากจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จอ่าความสุข เหมือนตอนเนี้ยคุณมีคนเข้ามาเออมีคนเข้ามา อืม อืมเงินค่ะคุณคุณมีเงินเก็บส่วนตัวอยู่นะมีเงินรับๆที่ไม่ได้บอกใครหรือคุณกำลังวางแผนเงียบๆกับการเงินอยู่นะคะบางคนก็ต้องจ่ายเงินเพื่อคนอื่นหรือบางคนก็อุทิศตัวเองให้กับคนที่รักใคร่อาจจะหมายถึงครอบครัวจ่ายเงินไปกับบุตรหลานบริวารครอบครัวนะจ๊ะอืม เงินบางทีช่วงนี้ได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงได้เงินพิเศษเข้ามา คุณอาจจะมีโชคเรื่องของการเงินนะคะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะอังคาร ช่วงนี้จะจับจะจับธุรกิจอะไรก็ตามไปด้วยได้ดีนะงานประจำก็ดีแต่บางคนมีภาระหนี้สินใดๆก็ต่อจากนี้ก็มีโอกาสที่จะจัดการมันได้เหมือนกันหรือบางคนเป็นหนี้สินระยะยาวๆผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตก็ก็ยังต้องต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินแต่ก็ดูรวยดีนะช่วงนี้ดูรวยนะคะ จิตใจของคุณช่วงนี้อ่ะในความรักเนี่ยนะดูโสดดูโสดเชียใครเห็นออกนอกบ้านปั๊บโสดปั๊บเลยอาจจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามคนที่เข้ามาหรือมีเสน่ห์กับคนมีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้รู้สึกถึงความมีเสน่ห์เอ่อรู้สึกถึงความมีเสน่ห์รู้สึกถึงความ อะไรอะไปไหนแล้วถูกตาต้องใจใครบางคนก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะระวังไปพัวพันกับคนมีเจ้าของ คนที่มีเจ้าของบางครั้งเข้ามาเขาอาจจะโกหกหลอกลวงอะไรคุณอาจจะพูดไม่จริงกับคุณมาบอกว่าไม่มีใครไม่มีใครแต่เขาอาจจะมีใครแอบซ่อนอยู่ก็ได้นะ เออหรือว่าคุณโกหกเขาก็ได้หรือเขาโกหกคุณก็ได้อารมณ์นี้อารมณ์ความเจ้าชู้ตามหาความรักอยู่หรอคะ ไพ่ใบจบเป็น Knight of Cup อ่ะมันเป็นไพ่ของคนที่กำลังตามหาความรักตามหาการเติมเต็มตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ การตามหาอะไรเนี้ยได้หรือยังได้หรือยังอืม บางทีคุณเองเนี่ยนะก็ก็เหมือนอยากได้คนที่มาเติมเต็มอ่ะเออ อาจจะมีคนเข้ามาเติมเต็มในในตัวคุณเองหรือบางคนก็อาจจะมองถึงการกลับมาของคนเก่าๆหรือเพื่อนใหม่ๆก็ได้นะคะช่วงนี้ตามเอาอกเอาใจง้องอนกับใครสักคนก็ได้ทำคนที่ทำให้คุณมี passion อารมณ์ความปรารถนาอ่าหรือว่าบางคนที่อยู่ทางไกลกันก็อาจจะมีการเดินทางไปหากันสานสัมพันธ์กันก็ได้แต่ แต่ระวังระวังเรื่องของคนที่ไม่โสดแล้วกัน นะอารมณ์ของคนไม่โสดอืม มันทำให้คุณหวั่นไหวมากนะบอกให้เลยอ่ะคนโสดมีใครเข้ามาไหม คนโสดมีสิคนเก่าๆก็มีนะจริงๆคนเก่าๆคนก็เคยจากไปคุณอาจจะไม่โสดก็ได้นะตัวคุณเองนะถ้าตัวคุณเองไม่โสดเนี่ยก็คือ คนที่เคยห่างหายไปในชีวิตของคุณนะก็จะมีการกลับมาและยังคาราคาซังทั้งปัญหาของคนเก่าคนใหม่พัวพันไปหมดไอ้คนที่เรารักเขาก็ไม่รักเราไอ้คนที่เราไม่รักเขาเขาก็มาวุ่นวายกับเราก็มีโอกาสของสิ่งเหล่านั้นที่จะเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ คนโสดคนเก่าๆคนไกลๆคนที่ห่างไปจะกลับมาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังอยู่ในฐานะไม่ชัดเจนค่ะมันชัดเจนไม่ได้เพราะใครบางคนไม่โสด ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงแต่ก็ยังตัดรอนไม่ได้มีแต่เรื่องทำให้กันต้องเสียใจเสียความรู้สึกหรือใครบางคนโกหกหลอกลวงทำอะไรลับหลังเราอยู่นะจ๊ะโอเคไหม อ่ะรักซ้อนถ้าใครอยู่ในรักซ้อน รักซ้อน ระวังความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนค่ะเขาอาจจะรับเราได้ในบางสิ่งบางอย่างหรือรับเราไม่ได้มีคนโกหกจริงๆนะหรือบางคนไม่ได้โกหกหรอกค่ะบอกเขาไว้แล้วว่าเรามีเจ้าของบางคนเป็นได้แค่กัลยาณมิตร อืมความรักที่สลับซับซ้อนค่อนข้างทำให้คุณปวดกระบาล ปวดหัวบอกเลยถ้าคุณไปยุ่งกับคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของให้ระมัดระวังเรื่องของการที่เข้าไปพัวพันและทำให้ชีวิตคุณเกิดความยุ่งยาก อ่ะสิ่งที่คุณต้องระวัดระมัดระวัง คนเก่าๆความรู้สึกเงินเขาเข้ามาหาคุณเพราะเงินหรือเปล่าอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณไหมเขาเข้ามาหาคุณเพราะให้คุณเปย์ไหมแต่ว่าเออถ้าระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาเขาเข้ามาเพราะเขารักคุณจริงๆหรือเข้ามาเพราะเห็นคุณเปย์เขาเห็นเขาเห็นประโยชน์ในตัวคุณหรือหรือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ประโยชน์ตอบแทนคุณได้ใจ ได้ความรู้สึกของการเติมเต็มแต่คุณต้องเสียเงินด้วยลักษณะแบบนั้นหรือใครบางคนเข้ามาเพราะเงินจริงๆนะเพราะต้องการความช่วยเหลือเออ มีคนจะกลับมาขอความช่วยเหลือ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนหวังคารในเดือนนี้หน่อย ไพ่ที่จะต้องมัดระมัดระวังและไพ่แนะนำ สิ่งที่ควรจะแนะนำคือความอดทนค่ะ ความอดทน ความรักงานค่ะการเปลี่ยนแปลงใช่ โอ้บางคนได้งานใหม่นะบางคนถ้าตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้งานใหม่บางคนจะเกิดการจะย้ายที่อยู่อาศัยบางคนย้ายที่ทำงานถ้าตกงานอยู่จะได้งานใหม่รอสักนิดเป็นงานที่คุณชื่นชอบสามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณด้วยแหละและจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นการเปลี่ยนแปลง ถ้าถามถึงชีวิตคุณน่ะมันมาด้วยชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะจ๊ะชีวิตคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จด้วยความคิดด้วยการกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่เข้ามาอาจารย์มองว่าคุณจะสามารถเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ที่เป็นอยู่ค่ะอืม มองถึงการเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ที่เป็นอยู่เลยทีเดียว อาจจะมองถึงคนที่แบบคุณ คุณมีปัญหาเข้ามาคุณก็สามารถจัดการได้เออมีอำนาจในการจัดการหรือบางคนเข้ามาแล้วทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจเราก็มีอำนาจในการจัดการกับปัญหานั้นได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะโอเคไหมมองถึงความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันโอเคอ่ะมันโอเคนะอืม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตคุณมีความสุขได้ค่ะ The Sun ความสำเร็จความสุขถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่ สิ่งที่คุณรอคอยจะสมปรารถนาในเดือนนี้ โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ